ในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับสำหรับในครึ่งเวลาแรกนี่เป็นทางด้านบางลำเจียกครับ นำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับในครึ่งหลังครับมาดูว่าตลาดน้อยครับจะแก้เกมยังไงครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับดูเหมือนในครึ่งเวลาหลังก็จะมีการแก้เกมโดยการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับทางด้านตลาดน้อยครับ แหมแล้วตู่ก็ลูกนี้ลึกมาบอลเจอป๊อกครับ เดี่ยวไอ้ตรงกลางมานัด ผิวหลบแล้วทางขวาว่างเลยตอนนี้แตงแล้วโอ้โหมันยาวเกินไปครับโอ้ยแล้ว อ้าวโดนย้อนกลับมาให้เป็นลูกฟรีคิกครับจังหวะบอลออกจากเท้าไปแล้วแล้วโกยยังไม่เข้าพวดลูกนี้ โอ้ดูครับ จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยผู้ตัดสินก็มองเป็นจังหวะต่อเนื่องมานี่ว่าทางด้านผู้ที่อยู่ตรงกลางจะเล่นได้หรือเปล่าครับโอ้ถ้าเล่นได้เมื่อสักครู่ก็น่าจะให้เป็นลูกได้เปรียบไปเลยครับ แต่ว่าจังหวะนี้พอเล่นไม่ได้ดูครับโอ้โหมาเสียเป็นลูกฟรีคิกแทนครับคราวนี้เป็นผู้จะรับหน้าที่เป็นคนยิงครับผู้เล่นลูกสูตรแล้วป๊อกไปเอ้าเอ้าติดผู้ยังไงโอ้โหนี่ครับ จังหวะนี้ยังโชคดีครับกระเด้งไปโดนทางด้านอ่านแล้วเข้าซองผู้รักษาประตูครับ โอ้จังหวะสุดท้ายยังไม่เสียครับทางด้านบางจะอ้าวแล้วคู่ดูครับไปปล่อยบอลตกครับลูกดิพิกาจังหวะบอลผิดพลาดไปเองครับออกหลังไม่เฉยเลยครับตลาดน้อย ยังนำอยู่ครับสำหรับบางลำเจียกแค่ประตูเดียวครับหนึ่งประตูต่อสองแม่ความห่างประตูเดียวแบบนี้ ถ้าเกิดเสียกลับมานี่เสมอทันทีครับ โหแล้วแย่งที่บอลครับแบงค์ แบงค์ไปต่อแล้วลูกนี้ผู้ตัดสิน โอ้ไม่ฟาวครับโอ้โห ให้เป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาครับ อาชีพทางขวามาจังหวะนี้ดูครับบังอยู่ ย้อนกลับมานัด ขวามีซ้ายมีนัดยังไงครับดูครับมองไกลแล้วทิ้งมาไม่ผ่าน เอาแล้วจังหวะนี้กัดโอ้โหดูครับยังไปเก็บบอลกลับมาได้ จะให้ดูกลางไม่ได้ครับคราวนี้ ยังเป็นบอลทุ่มทางด้านขวาของบาลันเซียครับน่าสกอร์แบบนี้ยังลูกผีลูกคนอยู่ครับ ถ้าเกิดได้กลับมาเมื่อไหร่นี่กลับมาทันทีครับสำหรับตลาดน้อยแต่ถ้าเป็นบาลันเซียได้ประตูที่สามขึ้นมานี่ โอ้ยแล้วอ่านครับว่าลูกนี้ไม่โดนบอลครับผู้ตัดสินว่ายังไงครับนี่ครับเรียกมาเลยครับ ดูครับ ให้กับทางด้านอ่านครับนี่ครับเตะเมื่อสักครู่นี่โดนขาเต็มๆครับ โอ้โหเอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ของทางด้าน ตลาดน้อยครับ ลูกนี้ใครฟาวล์ถามโค้ชหน่อยครับโค้ชสมศักดิ์สงวนทรัพย์ เอาเรามาดูครับโอ้โหฟรีคิกแล้วถ้าลูกนี้เสียประตูขึ้นมาเนี่ยโอ้โห สนุกเลยครับดูครับฟรีคิกของตลาดน้อยครับอยู่ที่บอลเป็นผู้ยิงแล้วยัดมาลูกนี้ไม่ได้ครับมาผู้ตัดสินให้ไปแค่เตะมุมพยายามจะฟ้องเอาแฮนด์บอลครับเพื่อจะกระเถิบจุดครับไม่ได้ครับ เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับ ชิปมาเสาไกลแล้วแหมลูกนี้รับสบายครับแต่ทุ่มเร็วทันทีครับช้างจับไม่ดี อ้าวแล้วผู้ยังไงครับลูกนี้พลิกกันอยู่จังหวะสองนายโอ้โหจ่ายไม่ถึงครับแม่ สั้นไปนิดนึงครับ กัด ให้ตรงกลางโหจ่ายลึกครับดูครับดักกลับมาได้เบี้ยว ย้อนกลับมาป๊อกโอ้โหไม่หลอกสวยมากครับตอนนี้ป๊อก ขวามีให้มาเบี้ยว แต่ต่อไม่ผ่านเก็บมาได้แล้วแทงไม่ถึงอีกครับมาจังหวะแบบนี้แล้วดูครับกัด โอ้จับบอลเหมือนจะไม่ดีแต่กลายเป็นดีอ้าวแล้วไปโดนกัดอีกครับจังหวะสุดท้ายรับสบายแล้วสาประตู ทุ่มเร็วทันทีเอ้าลุกไปลื่นนิดนึงโอ้เสียจังหวะไปเลยครับเร่งไปหน่อยครับ นี่ครับบางทีจังหวะแบบนี้ สนามมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ จังหวะ speed โดยเฉพาะ speed ต้นมีโอกาสพลาดโอกาสที่จะจิกลงไปที่หญ้าแล้วแหมล้อฟรีมันเกิดขึ้นได้ครับ ทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ อ่านเปิดทิ้งมาทางขวาเลยช้างไม่ทันครับ แม่ล็อกสวยครับไนท์ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเบี้ยว ขยับแล้วให้หนึ่งสองมาทางขวาลูกนี้ดูครับปล่อยบอลไหลริมเส้นแล้วเปิดมานี่ไม่ผ่านครับบอลสุดท้ายยังฉลับก็ได้เป็นแค่ลูกทุ่ม ไม่มีใครเข้าไปเอาบอลเนี่ยต้องไปทุ่มย้อนกลับมาเบี้ยว บางอยู่ล็อกเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ฉลับจังหวะสุดท้ายแล้วขวาวากี้จะไปเข้าด้านหลังโอ้เล่นเร็วทันทีดูลูกนี้บอลหลุดมา แล้ว โอ้นัดครับ ดูครับยังไงครับใบเนี่ยมีแน่ครับใบเหลืองหรือใบแดงแค่นั้นเองครับ ผู้ตัดสินครับ โอ้นี่ครับ โดนใบแดงครับเนี่ยจังหวะแบบนี้กองหลังตัวสุดท้ายครับเป็น professional foul ครับ โอ้นี่ผู้ตัดสินมองว่าเป็น professional foul ครับ เพราะว่าเนี่ยจังหวะเมื่อสักครู่ในกองหลังก็ไม่มีแล้วครับโอ้โหทางด้านป๊อกก็ลงไม่ทันครับโอ้โหนัดครับไปใช้มือดึงแบบเรียกว่าชัดเจนเลยครับ จังหวะแบบนี้บางทีเขาวิ่งตามถึงบอลแล้วเหมือนไปสะกิดได้นิดนึงก็อาจจะไม่แน่อาจจะโดนใบเหลืองครับแต่ว่าโอ้โหลูกนี้มันเรียกว่าชัดเจนจริงๆครับมือเหนียวๆจากด้านหลังครับแล้วตัวกองหลังสุดท้ายไม่มีครับก็เป็นทางด้านนัดก็วิ่งมาคนสุดท้ายครับโอ้โหไปจึงแบบนี้นี่เป็น professional foul ครับโอ้ดูครับมาเสียใบแดงโอ้เกมพลิกแมตช์แบบนี้ครับ ยิงแล้วไม่ได้ครับปัดทิ้งออกมาอ้าวจังหวะสองเป็นของตลาดน้อยครับเราแย่งได้ครับช้างจะโยกเอาถึงด้วยครับแล้วมาจังหวะสองแบงค์ยิงเลยยังเข้าซองครับโอ้โหแล้วพยายามจะเล่นเร็วครับตลาดน้อยดูครับ โอ้ ลูกนี้ฟ้าครับช้างไปสะกิดครับ เราเล่นเร็วทันทีเอ้ายังไงครับเพื่อนเจ็บอยู่ครับเอาบอลไม่ตรงจุดครับจังหวะเล่นเร็วครับ โอ้บางทีจะไปเล่นเกมตามทางด้านมาลังเจียกอาจจะไม่ได้เพราะว่าตัวตอนนี้เป็นรองอยู่เรียกว่าหกผู้เล่นครับหกคนต่อเจ็ดคนแบบนี้เนี่ยโอ้โหดู โอ้โดนใบแดงทางตรงเลยครับเมื่อสักครู่นัดกันก่อนหน้านี้ครับตอนนี้ตลาดน้อยนอกจาก สกอร์ที่พวกเขาเป็นรองเนี่ยตัวผู้เล่นครับเหลือแค่หกคนครับ โอ้นี่ต้องบอกว่าเป็น ครั้งแรกเลยครับสำหรับตลาดน้อยครับ ที่เหลือ ตัวผู้เล่นน้อยกว่าคู่แข่งครับโอ้โหนี่ครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี้จริงๆโอ้โหถ้าเสียน่าคิดเหมือนกันครับ ถ้าเกิดหลุดไปแล้วมายิงไม่เข้าขึ้นมาหรือ ทำประตูไม่ได้ขึ้นมาแล้วจังหวะเมื่อสักครู่แม่ไม่เสียใบแดงโอ้โหดูครับตอนนี้เกมอาจจะเปลี่ยนเลยครับ เป็นบาลังเจียกเนี่ยตัวผู้เล่นมากกว่าแล้วครองบอลตามเกมถนัดของพวกเขาเลยครับ กัด โอ้โหนิดเดียวครับแม่เสาสอง เดี๋ยวจะทำประตูได้ครับกัดเบลครับเกมที่ในบอลถ้วยครับเอฟเอคัพนี่โอ้โหเป็นฮีโร่ของบางลำเจียกเลยครับเกมที่เอาชนะเพื่อนอัสสัมไปสองประตูต่อหนึ่งครับ แหวกสองเข้าไปยิงอ่ะ ตัวน้อยกว่าด้วย เออโดนใบแดงแล้วโดนใบแดงเสร็จแล้วกันแหวกสองเข้าไปยิงนำเป็นสองหนึ่ง หม่งจะให้เพื่อนกับผู้มากแต่มันโหนครับจังหวะนี้ โอ้โหนี่ครับน่าเห็นใจแล้วนั่นตลาดน้อยจริงๆครับเกมนี้ ตอนนี้เหมือนดันเอาป๊อกขึ้นไปเล่นตัวลุกเลยครับดูครับเอาบอลไปเล่นต่ำครับน่ะยังไงครับมีการแก้เกมเรียกว่าค่อนข้างจะแปลกทีเดียวครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับอัน ทิ้งยาวมาที่ว่างครับช้าง ให้ย้อนกลับมาบอลเจอลุมสองแหมดูครับมุดซ้ายมุดขวายังเอาตัวรอดมาได้แบงค์แหมล็อกสวยทางฟากเลยครับซ้ายสุดโกย เปิดโอ้โหยัดมาลูกนี้ก็ยังไม่แน่นครับอ่ะโอ้โห ตอนนี้ เวลานี่ยังมีจริงครับแต่ว่าต้องพยายามเหมือน ส่วนใหญ่ลูกเกมแบบนี้ผู้เล่นที่ตัวผู้เล่นน้อยกว่าเนี่ยอาจจะต้องไปครองบอลในแดนหน้าครับแล้วจะขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับเดี๋ยวเล่นก่อนครับบอลยังไม่ตายครับเล่นก่อนครับเดี๋ยวรอบอลตายแล้วค่อยเปลี่ยนครับ ลองมาเตะอาดลูกนี้ดูครับฉลับนิดนึง แล้วเหมือนบอลไปโดนแขนจะเปลี่ยนตัวครับแจ้งผู้ตัดสินด้วยครับจะเปลี่ยนตัวแต่ละครั้งครับ โอ้โหบอลครับอ่ะ บอลเมื่อสักครู่นี้ปั๊มกันครับแล้วก็โดนเข้าไปเต็มหน้าเลยครับบอลครับ โอ้ปากแตกหรือเปล่าครับ สงสัยครับ เอาน้ำไปด้วยนิดนึงครับล้างหน้าล้างตาหน่อยครับ บอลนี่ เจ็บตรงไหนก็เจ็บได้ครับเจ็บขาเจ็บตรงไหนก็เจ็บได้อย่าไปเจ็บหน้าครับบอลนี่แกห่วงรออย่าไปเจ็บหน้า เจ็บเจ็บตรงไหนก็เจ็บได้ครับขาเออได้ไม่กลัวครับ ขออย่างเดียวหน้าอย่าเป็นอะไรครับ <laughs> เอาแล้ว เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ดูว่าแม่ตอนนี้บางลำเจียกนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับเกมที่ผ่านครึ่งทางมาสักพักนึงแล้วครับ สาดยาวมาลูกนี้บอลยังถึงครับมงได้สวยตรงกลางครับผู้ แม่ไปเล่นจังหวะนี่ครับจังหวะเก็บบอลแรกเนี่ยไม่ดีดูครับป๊อกบอกให้ยัดมาที่ตัวครับ น่าสนใจครับให้ป๊อกขึ้นมาเล่นเป็นศูนย์หน้าเนี่ยเหมือนจะมีแผนการอะไรบางอย่างครับดูครับ ซัด โอ้โห ออกข้างไปก่อนแล้วครับอ่าจังหวะนี้ อยากได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับตลาดน้อย ไหนครับมองหาเพื่อนอยู่ตอนนี้ เพื่อนคนไหนก็โดนประกบติดไปหมดเพราะว่าตัวผู้เล่นเนี่ยน้อยกว่าครับ การ เปิดทิ้งไว้ทางซ้ายอู้ช้างจะดูดบอลด้วยข้างเท้าลูกนี้ อ่านี่ถ้าบอลไม่ลื่นนี่อาจจะดูดติดก็ได้ครับจังหวะแบบนี้นี่ลูกถนัดเลยครับ วางอยู่โอ้แล้วไปให้กับริมเส้นเอายังเอาตัวรอดมาได้ครับบอลโยกแล้วดูแล้วจังหวะนี้ไม่ฟาวล์แล้วเอาไม่เปิดชันแลบบอล กลับมาได้สวยครับเอาแล้วจะไปเกี่ยวบอลมาลื่นซะอีกดูแล้วเสียบอลให้มาตลาดน้อยป๊อกโอ้ บอลครับมาข้างหลังนี่ชัดเจนเลยครับจังหวะนี้นี่ครับก็ขอโทษพี่เขาด้วยครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันยังไงในสนามครับรู้จักขอโทษกันครับนักกีฬาครับ เรียกว่าเรามาเล่นฟุตบอลเพื่อความสนุกสนานแล้วก็เพื่อการออกกำลังกายครับอย่าเล่นแล้วให้มันเสียสุขภาพครับ อ่าแล้วมาดูแล้วฟรีคิกระยะค่อนข้างไกลครับ บอลโอ้โหซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบเลยครับแม่ดูครับห่างไปกิโลเลยครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับบางลำเจียกเล่นสั้นๆครับแต่เคาะออกมา แบงค์ กัดย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ ตามฟาดเลยครับซ้ายสุด อ่านหลอกสวยครับจังหวะนี้ เอาแล้วมาโอ้โหนี่จับบอลไม่อยู่อีกครับกัดโอ้โหบอลจริงๆมาก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ครับโอ้แต่ดูว่าจังหวะสัมผัสบอลลูกนี้โอ้พักบอลไม่ได้ครับ ป๊อก บางอยู่ดูครับบางลำเจียกก็พยายามจะไม่ฟาวไว้ก่อนครับ ถ้าเสียฟาวนี่จะกลายเป็นไปเข้าทางกันนะตลาดน้อยเอาซะด้วย อ่าตัวผู้เล่นน้อยกว่าก็ต้องเล่นแบบนี้ครับ โอ้โหแล้วไปเล่นกันยากซะอีกครับผู้ทางด้านบางลำเจียกเนี่ยตัวผู้เล่นมากกว่าจริงๆน่าจะเล่นง่ายกว่านี้ครับ ไปเปิดเสียเองครับออกข้างไปเฉยเลยครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับผู้สั้นๆแต่ว่าโอ้โหแล้วเพื่อนโดนประกบติดหมดเลยครับตอนนี้ เออเออมามาดิมานะสองทุ่มมา อ่ามาเหอะมาเหอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางข้ามฟากเลยครับกลับมาตั้งกันใหม่ครับแบงค์ โกย ล็อกกลับมาก็ดูครับดึงช้านิดนึงโกยที ยิงไกลแล้วเอ้า นี่ครับแม่จังหวะนี้ไปปล่อยให้ยิงครับ โอ้แล้วเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับตลาดน้อยตอนนี้ถอดไนท์ออกเอาเบี้ยวลงครับเล่นตำแหน่งเดียวกันครับโอ้โหดูครับวันนี้ อะไรก็เหมือนจะไม่เป็นใจไปหมดครับสำหรับพวกเขาอย่างเดียวที่เป็นใจก็คือโอ้ยแล้วปัดทิ้งจังหวะสองบอลโอ้โหยังแย่ได้แล้วลูกนี้เป็นเตะมุมครับ อย่างเดียวที่เป็นใจสำหรับทางด้านตลาดน้อยตอนนี้ก็คือสกอร์เนี่ยตามแค่ประตูเดียวครับ บางลำเจียกจะไปประมาทไม่ได้เหมือนกันครับไอ้การนำประตูเดียวด้วยตัวเล่นมากกว่าแบบนี้ถ้าเสียประตูขึ้นมานี่หนังคนละม้วนครับ เปิดยัดมาแล้วลูกนี้บังครับจ่ายเพื่อนอ่าแล้วมือไปดึงครับช้าง อ่าลูกนี้มือดึงครับ โอ้เอ้ายังไงครับบอลไม่ตรงจุดโอ้โหยังโชคดีครับอ่าลูกนี้ต้องเตือนสินให้เล่นไปในบอลออกข้างไปแล้วด้วยครับ อ่าดูครับให้กลับไปเล่นใหม่เพราะบอลไม่ตรงจุดครับ โอ้ดูว่าเพสสูงเลยครับ เล่นสั้นครับ ให้ตรงกลางมาผู้ ขยับแล้วโอ้โหหนึ่งสองมาสวยครับผู้เปิดอีกทีแล้วลูกนี้โอ้โหนี่ไขว้ไม่ตรงกรอบครับแม่ โอ้ในจังหวะนี้ถ้าตรงกรอบนี่โอกาสเป็นประตูมีสูงมากเพราะว่ากองหลังเนี่ยดูเขาหลุดตำแหน่งไปแล้วครับผู้ตลาดน้อยดูครับมา มาเริ่มเดิมเลยครับจังหวะนี้ไม่ต้อง เกมนี้ไม่ต้องเร็วครับโอ้โหนี่มาตามจังหวะของตัวเองครับเอาเปิดติดอีกแล้วครับจังหวะนี้โกยกระโดดมาไม่ดีอาแล้วต่อน้อย ให้ออกมาอู้ช้าเกินไปเบี้ยวแล้วโดนสวนกลับครับช้างคนเดียวยิงเองแล้วปัดได้ครับ บอล ไปต่อแล้วได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่ม จังหวะนี้มงทิ้งได้เอาแล้วเจ็บหรือเปล่าครับโอ้เหมือนขาไปเหยียบกันครับอ่ะ เอาน้ำให้เพื่อนหน่อยครับ ไหวหรือเปล่าครับแบงค์ ดูว่าตอนเกมหยุดเกมเรียกว่าบอลตายไปจะไปเข้าทางทางด้านบางลำเจียกครับเพราะสกอร์พวกเขานำอยู่ครับ สองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นครับแต่ทิ้งออกกลับคืนมาให้ครับทางด้านบางลำเจียก ชิปยาวขึ้นหน้าโหม่งเช็ดลูกนี้มาดูครับยังไม่ได้ แล้วถึงก่อนครับผู้ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ บอลครับมองไกลแล้วทิ้งทางขวาครับ ข้างหน้าดูครับ ดูครับที่รอป๊อกอยู่ครับแล้วเปิดไม่ดีมากแต่จังหวะนี้โกยยังโหม่งทิ้งได้ครับ โอ้วันนี้จริงๆถ้ามีทางด้านบอลกับโต้งอยู่เนี่ยเกมลุกก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ เพราะว่าตลาดน้อยวันนี้ขาดตัวลุกไปถึงสองคนครับตัวหลักของพวกเขาเลยครับทั้งโต้งทั้งบอลครับ อ่าวันนี้ดูแล้วต้องเอาป๊อกเนี่ยมาเล่นเป็นศูนย์หน้าไปเลยครับ เปิดฉลับโอ้แฮนด์บอลครับหน้าจังหวะนี้ผู้ตัดสินก็ดู จังหวะต่อเนื่องไปสักพักหนึ่งครับ บอลไม่ถึงเพื่อนฝ่ายเดียวกันก็ย้อนกลับมาให้เป็นลูกฟรีคิกครับย้อนกลับมาเป็นลูกฟาวล์ เล่นสั้นครับให้มาแบงค์ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่โกย อ่านทางซ้ายครับ ให้มาสวยครับโอ้โหดูว่าจังหวะนี้ เน่งเน่งกัดคืนมาแล้วชิปไม่ผ่านครับคราวนี้โอ้โห ดูว่าบอลอีกแล้วครับจะยิงเหมือนประตูที่สองครับ ไม่ได้แล้ว เช็ดกลับมากัด เอาให้ไม่ผ่านจังหวะสองยังถึงครับแบงค์ ให้ทางซ้ายมาบอลแปแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับเอาจนได้ครับประตูที่สามครับโอ้โหนี่ครับจังหวะไหลมาแล้วแปรเบี่ยงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหนี่ครับ สามประตูต่อหนึ่งเกมนี้โอ้โหเรียกว่ายากแล้วสำหรับตลาดน้อยครับยากอย่างน้อยก็ยากขึ้นเยอะครับถ้าตามประตูเดียวเนี่ยแม่โอกาสยังพอเปิดกว้างอยู่ครับแม้ว่าตัวผู้เล่นจะน้อยกว่าก็จริงครับโอ้แต่พอมาโดนประตูที่สามไปตอนนี้งานหนักเลยครับ ครึ่งเวลาหลังเนี่ยจะมีการทดเวลาบาดเจ็บกันสองนาทีครับ เพราะฉะนั้นในเกมคู่ต่อไปยังไงเต็มตัวได้เลยครับดีเคคุกกับดัมมี่ครับในคู่ต่อไปครับเต็มตัวได้เลยครับ ป๊อกโอ้โหแล้วเนี่ยช้าเกินไปอ้าวฟาวซะอีกครับแม่บอล เอาแล้วฟรีคิกคราวนี้ต้องเน้นๆหน่อยครับทางด้านตลาดน้อยอยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายครับ ก่อนจะทดเจ็บครับบอลเอาไหลมาแล้วโอ้โหผู้ยิงก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ เนี่ยบางทีไหลมาแล้วเพื่อน เหมือนไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ครับไปยืนใกล้กำแพงแล้วจังหวะพอกำแพงวิ่งออกมาเนี่ยมุมมันก็น้อยลงไปด้วยครับ ทิ้งยาวทันทีครับทางซ้ายอ้าวแล้วแฮนด์บอลชัดเจนครับจังหวะนี้ จบจากคู่นี้ครับในคู่ถัดไปในเต็มตัวได้เลยครับเกมระหว่างดัมมี่จะลงสนามเจอกับดีเคกุ๊กครับ ไม่ผ่านซะอีกครับกัด บอลโอ้โหแทงต่อมานี่หลุดเดี่ยวเลยครับช้าง จับแล้วแปะโอ้โหลูกนี้ แม่โกยนี่ใส่หัวเลยครับปูจังหวะสุดท้ายทำไมไม่จ่ายมาครับป้า เป็นเตะมุมเท่านั้นครับทางด้านซ้ายครับของบางลำเจียก เล่นสั้นครับ ครับโอ้โหขวางมาสวยครับช้าง ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เลยป้า ซ้ายมีครับโกย เอาแหมจ่ายคือลูกนี้แต่ให้บอลจังหวะสุดท้าย โอ้แล้วขวาแม่ลูกนี้ไปเข้าเหลี่ยมทางด้านมาลังเจียครับแม่ดูครับเลี้ยงบอลอยู่แล้วใช้ตัวบังได้ดีเลยครับทางด้านมาลังเจียครับแบงค์ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับแม่ โอ้โหดูผู้ตัดสินให้ไปเล่นใหม่ครับ โหม่งทิ้งได้ครับบอล อย่างเป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับอ่านโมไม่ดีซะแล้วลูกนี้หูหลุดมาทางซ้ายครับ โอ้โหยิงด้วยซ้ายครับแม่เหลี่ยมมันเรียกว่าบังคับยิงเลยครับจังหวะนี้ เจ้าตัวเนี่ยตาม ตามธรรมชาติขนาดเท้าขวาครับโอ้โหแล้วกักดูครับเลี้ยงทีขึ้นมาเน่งๆเลยครับช้าง จับแล้วรอเพื่อจะโยกหลบไม่ผ่านป๊อกครับลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมครับมาโดนป๊อกออกหลังซะอีกครับ อ่าแล้วมาดูครับเป็น corner kick ทางซ้ายแล้วเล่นสั้นครับ ช้างย้อนกลับมากัด จะดึงหลบโอ้โหลูกนี้ง่ายไปครับ ทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยสองนาทีตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วครับ ส่วนโอ้โหแล้วก็ไม่ทันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามด้วยครับ ทั้งตลาดน้อยแล้วก็บางลำเจียกครับเชิญเลยที่กลางสนามครับจังหวะไหนกระทบกระทั่งกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวมาจับไม้จับมือขอโทษกันด้วยครับ บางทีในเกมครับอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างก็หลังจบเกมครับมาแสดงสปิริตด้วยครับ ขอโทษกันด้วยครับนักเตะทั้งสองทีมครับเป็นนักกีฬาครับยังไงก็เจอกันอีกนานครับยังไงขอโทษกัน